อันมาซื้อที่บ่ได้อยู่ไกลเด้พี่น้องอยู่ใกล้บ้านแม่ดวงเนาะค่ะ
เออ
คือ ที่หมองนี่นะเป็นจั่งใดก่อเพิ่นเพิ่นแห้งบ่แม่ เพิ่นเพิ่นเป็นจั่งใดปูดงในเฮานี่
ก็ ธรรมดานั่นล่ะ
ไม่ว่างอะ
ธรรมดารักษาลูกษาหลานอยู่นี่ล่ะ
ปูอยู่นี่บ่เที่ยวมาบอกเลขแม่เขาทุกงวดนั่น
จ้า
แม่นบ่
ปู่อยู่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นมาเข้าความฝันความนั้นก็ได้
อื ม
แต่ว่าบ่เห็นเพิ่นดอก
บ่เห็นตัว
เพิ่นให้แต่ความฝันล่ะ
ปูได้กินแล้วเนาะที่บอกว่าหั่นนี่
อืม
ปูเพิ่นมักแนวใดแม่ส่วนมากที่แม่เลี้ยงเพิ่น
เหล้าไหไก่โต
อืมเพิ่นมัก
จ้า
ยามแม่ถือแม่ก็ไปเลี้ยงเพิ่นติ
คำหมากขอกยา
อืม
บ่ได้เลี้ยงเพิ่นแหล้ว เอิ้นเพิ่นมากินอยู่เลาะนี่ล่ะ
อืม
เอิ้นเพิ่นมาอยากมากินนำก็ส่ำว่าเลี้ยงล่ะวะ
เพราะว่าที่มันอยู่ใกล้กันเนาะ
เออมันอยู่ใกล้เพิ่นก็มากินนำลูกนำหลานนั่นแหล้ว
อืม
เพิ่นมักเหล้าไหไก่โตตั่ว อั่น เฮ็ดไร่เฮ็ดนากัน
จ้ะ
ก็ไปเลี้ยงเพิ่น ขึ้นก็เลี้ยง
อืม
ลงก็เลี้ยงจั่งซี้แหม
อืม
จ้า
เป็นกะเลี้ยงลงกะเลี้ยง
อืม เหล้าไหไก่โต พาหวานสี่พา แล้วก็ อั่น คำหมากกอกยา
ค่ะ
นั่นล่ะ
เดี๋ยวมามื้อรุ่นสิเอา เสื้อผ้ามาให้แม่ดวงนำเพราะ FC มันฝากมาหลายสองลังค่ะเดี๋ยวสิเอาออกมาให้ลืมซะละร้านแม่ดวงก็พอดีใส่เนาะมีแต่ผู้อันน้อยๆแม่น
แต่ผู้น้อยน้อย ผู้ดากวางโจโกอยู่เขาเจ้ามาให้ นุ่งบ่ได้ก็มี
ฝัน เด้นุ่งมาได้ก็มี
เออ พี่น้องเขาเจ้ามาแต่กรุงเทพเขาเจ้ามาให้
แม่ดวงฝันไปงวดนี่
ฝันนั่นแต่โดนแล้วล่ะ แต่ อั่น มื้อต่องวดพู้นน่ะ
โอ้ฝันจังไดจ้า
ฝันว่าไปนอน ฝันว่าไปนอนบ้านหลังเก่า
อืม
อยู่สอยพร้าว บ้านเลขที่สองเจ็ด คันแม่นซื้อก็สิซื้อสองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดนี่ล่ะ
อืม สองเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
เออ ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
เลขสิมาตัวเก่าบ่
จักแหล้ว
สองเจ็ดกับ
เว้าตามความฝันซื่อซื่อ
หนึ่งเจ็ด ฝันเที่ยเดียวแต่ตองวดพุ่นบ่แม่
จ้า
อืมท่านได้ฝันอีก
สามตัวครับผมแม่มักตัวไหนสามตัว
สามตัวติ
อืมใส่สามตัวไปน้ำแน่อัน
ศูนย์สองเจ็ด
ศูนย์สองเจ็ดนะคะ คือส่วนมากก็จะฝันปู่แม่นบ่ค่ะ เที่ยวมาเข้าฝันบอก
จ้ะ จ้ะเข้าฝัน
สิฝันแม่นเถอะไป
จ้ะ
บัดนี้ก็งวดนี้ก็อยู่ใกล้เนาะพี่น้องก็มาตามแม่ดวงกำลังกินข้าวอยู่ <laughs> กินกับหยังแม่มื้อนี้
ซุปบักเขือกับตำบักหุ่ง
เออปลูกเอง
จ้ะ
ปลูกเองทำเอง
ลวก ดอกบักอือ
เป็นหน่วยเหรอวะค่ะปลูกบักอื้อมื้อนั้น
เป็นหน่วยแล้วแหม
ป๊าดคือไวแท้
หั้งบ่ อั่น ทันใหญ่เท่ากำปั้น
อืม
เท่าน้อยน้อยกำลังจ่อหน่วย
คือปู่อยู่นี่คัน
จ้ะ
เพิ่นยามเพิ่นดีเพิ่นก็ดีแม่นบ่ค่ะคันยามเฮ็ดผิดเด้ปู่ปู่เลาสิร้ายบ่
ดีผู้ใดอั่น คันเพิ่นเฮ็ดผิดก็ร้ายแหล้ว
เออ เป็นแบบใด
บอกหั้นแหล้ว มาเข้าความฝันบอกนั่นบอกนี่ล่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดผิด
อืมเคยเคยบ่แม่ดวงเคยบ่เคยฝันเกี่ยวบ่ว่ายามเพิ่นสูนเพิ่นมาบอก
บ่ บ่เคยจักเที่ยข้อย
อืม
เพิ่นรักสมรักษาตลอดข้อย
มีแต่มาบอกเลข
ไปนั่นไปนี่ เอ้อ ไปนั่นไปนี่ก็นบหาเพิ่นเนาะ
อืม
ปู่เอ้ยซั้นน่ะ ไปนั่นไปนี่ก็นบหาเพิ่น อย่าให้เป็นอันตะหลอกตะรายเด้อ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เว้าไป
บอกก่อนไปแม่นบ่ค่ะ
ความเรานั่นล่ะ
ไปไสมาไสก็บอก
ไปขายผักขายอั่นนี่ก็คือกัน
อืม
ให้ขาดไวไวเด้อปู่เอ้ย
อ๋อ
จั่งซี้
แม่ดวงขอปู
อา ให้ขายขาดไวไวเด้อ
ขอ
ว่าจั่งซี้ก็
อ๋อให้ขายเบิดไวๆ
มิด จ้า
คันยามเลขเด้
ก็หมดเดะล่ะ
ยามเลขเด้บัดนี้
ยามเลขนี่ปูไม่มาบอกแม่นี่ที่ว่าถูกอยู่บ่อยๆเนี่ย
อา
ที่แม่ถูกอยู่
ก็ฝันอยู่ก็ว่าแม่นเพิ่นล่ะมาเข้าความฝัน
อืม
อ๋อปูมาปูมาเข้าขวัญบอกแม่ดวง
เพิ่น อ๋อ ลางเที่ยก็ว่า โอ๊ย คืออึดคืออยากแท้น้อปู่เอ้ย เงินก็สิหมดใช้แล้วเด้ มาบอกลูก
อืม
บอกหลานแหน่เด้อ ก็เว้าจ่มปากจ่มคำ เราเว้าจั่งซี้เพิ่นก็ได้ยินเดะเนี่ย
อืมเดี๋ยวตอนนี้กลางคืนเปิ้ลก็มาเข้าขวัญบอกแม่ดวง
บ่
ใช่ไหมครับผม
เออ
เวลากับปู่อันอิหยังขอน้องยินข่าวว่านี่อยู่หัวเรือนแม่ดวงนี่เพิ่นมาขอเลขกันดีดี อยู่ในป่าโคกๆน่ะ
เดียวกัน
อันเดียวกันแม่นบ่
จ้ะ
เพิ่นมานั่ง
ผู้เดียวกัน
ปูหนองในนี่แหละครับ
เอาน่ะ
จ้ะ ปู่หนองในนั่นล่ะ
โอ
เพิ่นเพิ่นเอิ้นดอ้งหนองในเด้แม่นบ่
ปู่ดงหนองในนั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นชื่ออะไร
หนองใน
จ้ะ
ครับแม่
มีชื่อบ่
บ่ บ่รู้จักชื่อเพิ่น เอิ้นแต่ปู่แต่ปู่หั้นน่ะ
โอ
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นมาพู้นแหม
้ ครับ
เออ
เอิ้นแต่ปู่หนองในแต่รุ่น
อืม
เอิ้นแต่ปู่เอ่อ
พ่อรุ่นแม่
โอ้
รุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นพาเฮ็ดพาอั่น
อื
ทำจั่งซี้
ม
ขึ้นก็เลี้ยงมาก็เลี้ยง
เวเวเวลาเลี้ยงนี่เราเลี้ยงแบบไหนแม่
จ้ะ เราก็ อั่น วันพุธแหม
วันพุธ
เลี้ยงยามมื้อเช้า
ครับ
บ่ให้กายเพล
อื
อื อืมบ่ให้กายเพลวัน
อืม
เว้นวันพุธ
พุธ
จ้ะ
เราหายใจตัวอย่างนี้เหรอครับแม่
เหล้าไหไกตัว
น้ำน้ำส้มน้ำหวานน้ำแดงสิบ่
อืม น้ำแดงบ่ได้ซื้อดอก ซื้อ
น้ำเปล่า
ขนมซื้อนั่นน่ะแหม
ขนมอืม
อ๋อขนมต้มแดงต้มขาวต้มอะไรแบบนี้ใช่ไหมแม่
ของหวานนะสิเนาะ
จ้ะ ของหวานนี่ล่ะ
ของหวาน แล้วก็เหล้าไห
กล้วยมีกล้วยจั่งซี้เราก็เป็นของหวาน
อืม
พาหวานจั่งซี้ ปาดสามเปียงสี่เปียง
อืม
กล้วย เป็นกล้วยเป็นอิหยัง
เลี้ยงเพิ่นประจำ
จ้ะ
แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดจั่งซั้นมาเนาะ
เพิ่นได้เอิ้นดง
เพิ่นมาเฮ็ด
แม่เนาะ
ใน
จั่งซั้นมาแต่ส่ำอมอ่อนนี่ก็เห็นเพิ่นพาไปนั่น
อ๋อตั้งแต่พอแม่ดวงโตมานี่ก็คือพ่อแม่แม่ดวงนี่พา
อืม
พาเฮ็ดจั่งซั้นเออ
พาเฮ็ดอยู่แบบเนี้ยกับปู่หนองในตั้งแต่
เออ
รุ่นพ่อรุ่นแม่
บรรพบุรุษ
รุ่นพ่อรุ่นแม่แต่ปู่แต่ย่าพู้น
บรรพบุรุษแม่ดวงมาแล้ว อ๋อ
ก็บ่รู้จักชื่อเพิ่นล่ะก็ว่า
เอิ้น
เอิ้น
เขา
แต่ปู่หนองใน
แต่ปู่ดงหนองในปู่หัวนาว่าจั่ง
อืม
ปู่ดงหนองใน
ซี้
อืม
จ้ะ ยามไปเลี้ยงข้อยก็เข้าไปดอนนี้แหล้ว
อ๋อ ดอนที่เบิกทรัพย์ไปซื้อนะ
จ้ะ
อัน
แล้วไปเอาฟืนเอาหยังนี่ล่ะ
แปลนแล้วก็ไปติล่ะแม่ลลูกก็บ่ได้ว่าเด้ไปเลี้ยงเพิ่นจี้ไปเลี้ยงได้ไป
หะ
เออ
72เนาะอันนี้ 27เพิ่นก็ได้มา72ล่ะแม่
แม่น
บ่
เออ อันนี้27
สองเจ็ดบ่เลข
เออ 07ก็แม่นตรงกันเลยเนาะ อันอ้วนเพิ่นได้มาจากพระธุดงค์ 07
ข้อยฝันว่าจั่งซั้นล่ะก็เลยแปลใส่ซื่อซื่อดอก <laughs> จักสิอันนั้น
ฝันว่าจั่งใดก็
ฝันว่าไปนอนอยู่บ้านหลังบ้านเสือพร้าวพู้นแหมเรือนเก่า
บ้านหลังเก่าเรือนหลังเก่า
จ้า เรือนหลังเก่า
ทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้าน บ้านเลขที่
ทะเบียน
เพิ่นซื้อก็สิซื้อตัวนี้ล่ะ
ครับ
อ่า
บ่มีตัวซื้อเดะ
ซื้อตัวเจ้าของปันได้เนาะแม่
จ้ะ
คุณแม่ดวงค่ะบัดนี้
ไม่รู้ว่าเปิดได้ได้แล้วทำไมเราคลิป
ลืม
เข้าแหน่เถาะบ่ได้ บ่ถูกสองงวดแล้ว
ครับผมนั่นก็เป็นแนวทางของแม่ดวงนะครับผมกับตัวเลข ถ้าใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมตัวเลขก็มีเข้ามีออกมีหลุดนะครับผมพี่บ่าวย้ำอยู่เสมอนะครับผมนั่นแนวทางของแม่ดวงนะครับผม สุดท้ายก็พี่บ่าวก็ขอจบคลิปนี้เพียงไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ。